เป็นไงบ้างคะน้องเล็กวันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ <laughs> ซ่าก็อันดับแรกขอแนะนำตัวกันนะคะวาเนสซ่า แวงค์ค่ะ Road to Miss Global สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับการมา Road to Miss Global
ก็ซ่าห่างหายไปนานมากเลยนะคะ ห่างหายจาก stage ไปนานมากๆเลย แล้วก็เป็นการกลับมาของซ่ารอบนี้นะคะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าห่างหายจากกล้องอย่างนี้ไปนานมากเลยค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็น Miss Global คะ
ก็เพราะว่าซ่าได้คุยกับทางทีมของซ่าแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะ ทีเนี้ยเราก็ศึกษาบริบทของเวทีรวมถึงเอ่อ connection ไม่ว่าจะเป็นการทำโครงการในในวงการบันเทิงประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันว่า global นั่นแหละตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะ
อ่าแล้วพูดถึงความพร้อมของตัวเองวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินซ่าก็ train เดินอยู่บ่อยๆค่ะ รวมถึงเรื่อง speech ด้วย แล้วก็เติมสวยนิดนึงค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองจะไปถึงจุดไหนของ Miss Global กับการกลับมาในครั้งนี้คะ
ไปถึงจุดไหน ซ่าก็เตรียมตัวมาซ่าก็หวังมงนะคะ แต่ว่าถ้า จุดเอ่อเส้นทางของซ่ามันไม่ได้หยุดที่มงในครั้งนี้ซ่าก็จะไม่ได้ซ่าก็เสียใจ แต่ว่าจะเก็บ mistake นั้นมาเป็น lesson by like to improve myself นะคะสำหรับครั้งต่อไปค่ะ
กดดันหรืออะไรไหมพอแบบว่ามันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราคนอาจจะคาดหวังกับตัวเรามากขึ้นกว่าเดิม
การกลับมาครั้งนี้ทำให้คนคาดหวังกับเรามากขึ้น ก็ ใช่ค่ะซ่าก็ได้เห็นในกลุ่มหลาย ๆ กลุ่ม แล้วก็คนหลาย ๆ คนที่พูดนะคะ ก็หลาย ๆ คนมีความคาดหวังกับซ่ามากขึ้น เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้ก็ต้องแน่นอนว่าคนคาดหวังว่าซ่าจะพัฒนาตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง speech เรื่องการเดิน ทัศนคตินะคะ ด้วยความที่ซ่าก็โตขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น ดังนั้นก็ พัฒนาขึ้นแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ฝึกซ้อมกับ skill การเดินหนักขนาดไหน
หนักอะนะคะ หนักแค่ไหน ก็ เข้มข้นอยู่ค่ะน้ำหนักมากคือซ่าฝึก speech ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มาจากว่าอะไรคือจุดบกพร่องของตัวเองซ่ามีจุดด้อยทางด้านแบบแบบไหนนะคะ ในเรื่อง speech ซ่าอาจจะเป็นคนพูดเร็ว ตอนนี้ซ่าก็พยายามพูดให้ช้าลงค่ะ แล้วก็ซ่าเป็นคนที่ค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ เวลาเจอคนเยอะๆถามเยอะๆซ่าก็จะเออ shaking นิดหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมีดราม่าเรื่องการค่าตัวของของพี่เองเบงมารถทัวร์มิโชไม่มีการไม่ไม่กดอะไรเรื่องค่าตัว
เรื่องค่าตัวเหรอคะ อันนี้ก็ ซ่าก็มีเพื่อนบางคนนะคะ ที่ได้ประกวดไปในปีผ่านๆมา ทีนี้ซ่าก็ได้คุยซ่าถามว่าอยู่ได้ไหม เอ่อส่วนมากคือทุกคนที่ซ่าถามทุกคนเลยนะที่ซ่าถามแต่ซ่าไม่ได้ถามทุกคนไงถามเฉพาะเพื่อนของซ่านะคะพวกเขาทุกคนเพื่อนของซ่าบอกว่าได้หมดเลยนะคะก็ไม่ได้ปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าการจ่ายยังไงนั้นซ่าไม่รู้แต่พวกเขาพูดว่าเขาได้ค่ะแล้วเอ่อถามว่าเรื่องเงินรางวัล ซ่าก็ถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ซ่ามองว่ามันคือการต่อยอดมากกว่าการที่เราเข้ามาประกวดเราได้มงมันคือการที่เราเอาตำแหน่งเราไปต่อยอดในวงการบันเทิงทำให้เราได้งานในวงการบันเทิงได้เป็นดารานักแสดงประมาณนี้ค่ะเพราะว่าซ่าเองก็มีจุดเป้าหมายที่อยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเข้าวงการบันเทิงค่ะ
ให้เชิญชวนการติดตาม Miss Global เลยค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ขอเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะให้มาชม Miss Global กันนะคะปีนี้มั่นใจเลยว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเราเป็นปีแรกเลยที่จัด Miss Global ผู้หญิงแบบ Miss Global Thailand ในปีแรกนะคะเพราะว่าปีก่อนๆเราจะส่งออกมากกว่าแต่ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราจัดรวมรวมถึงเราจัดรวมกับผู้ชายด้วยนะคะมันก็จะต้องแบบเป็นสีสันแน่นอนสนุกแน่นอนนะคะอยากให้ทุกคนติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ Miss Global Thailand ค่ะ
โอเคค่ะการติดตามวานิซ่าได้เลยค่ะ
สำหรับการติดตามซ่านะคะซ่ามีช่องทาง Facebook นะคะ Vanessa Weng แล้วก็ Instagram แล้วก็ TikTok Vanessa N C K W ค่ะ
โอเคค่ะ